สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ และจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับลัคนาราศีธนู มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศี ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไร เชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับด้านการงาน ท่านที่ทำงานในด้านการใช้คำพูด การติดต่อสื่อสารต่างๆ ท่านจะได้รับการยอมรับนับถือ มีเครดิตที่ดีทางการงาน อุปสรรคต่างๆที่เคยติดขัด จะลุล่วงไป การงานจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ท่านที่รองานรอตำแหน่งอยู่ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ข่าวดีในเดือนนี้นะครับส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว หากคิดจะขยายงานหรือลงทุนเพิ่ม ก็สามารถทำได้ดีนะครับ จะประสบผลเป็นที่น่าพึงพอใจ ในท่านที่ทำงานประจำและทำงานอื่นเสริมไปด้วย งานเสริมของท่านมีโอกาสจะส่งผลดีจนเกินคาดในเดือนนี้ อีกทั้งในช่วงนี้ดาวราหูได้โคจรย้ายออกจากการเล็งลักของชาวราศีธนูไปสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ จึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนู หลุดพ้นแคล้วคลาด ท่านที่เคยติดขัดหรือมีคนขัดแข้งขัดขา ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องการงาน หากท่านที่เคยมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ก็จะปลอดโปร่งโล่งสบาย และมีชัยเหนือศัตรูที่คิดไม่ดีกับท่านแน่นอนครับ ส่วนท่านที่มีข้อพิพาททางกฎหมายหรือมีคู่กรณี ก็จะมีการพูดคุย จะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยหาทางออกร่วมกันด้วยดีครับ ด้านการเงิน ในวันที่ 14 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดี จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในภพกดุมภะ แม้จะได้มาตรฐานเป็นนิจ แต่ก็ถือว่าส่งผลที่เป็นบวกในเรื่องการเงิน แก่ดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับ ท่านจะสามารถเริ่มตั้งหลักได้ และจะเป็นการสร้างความมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆสร้างฐานะทางการเงินได้ทีละเล็กทีละน้อย หากแม้นท่านเดือดร้อนลำบาก ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบตัวให้การช่วยเหลือ ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง และการหาช่องทางทางการเงินเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นในช่วงนี้ ท่านจะมีความคิดริเริ่มเกี่ยวกับการหาเงิน สร้างรายได้ใหม่ๆ ท่านจะมีแนวโน้มว่าจะประสบความโชคดีทางด้านการเงิน จะมีรายได้และทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนมากขึ้น ท่านใดที่รอเงินปันผล หรือรอเงินใดๆที่ติดค้างยังเอาออกมาไม่ได้ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้มาในช่วงนี้ นอกจากนี้หากท่านได้มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม หรือนำใจเข้าใกล้ศาสนา หรือสิ่งที่เป็นมงคล หรือจะเป็นการถือศีลอย่างเคร่งครัด ท่านก็มีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจากผู้สูงวัยใกล้ชิดนะครับ อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินทอง ที่อาจจะหมดไปกับบุตรบริวารในบ้าน อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ หรือท่านอาจจะต้องใช้เงินแก้ไขปัญหาให้แก่บุตรบริวารหรือลูกหลานก็เป็นได้นะครับ ในเรื่องของความรัก ในเดือนนี้ ชาวราศีธนูจะมีเสน่ห์น่าหลงไหล ทำให้ผู้คนเข้าหานะครับ ท่านที่ยังโสดจะมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม ท่านอาจมีตัวเลือกเข้ามาให้พิจารณามากขึ้นในช่วงนี้นะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ในช่วงนี้ คู่ของท่านอาจจะไม่มีเวลาให้กันมากนัก เพราะต่างฝ่ายต่างโฟกัสไปเรื่องการทำงานสร้างฐานะให้มั่นคง หรืออีกความหมายหนึ่งอาจหมายถึงคู่ครองคนรักท่านอาจจะเจ็บป่วยก็เป็นได้ครับ ในเรื่องสุขภาพ ชาวราศีธนูที่เคยเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางกาย ก็จะเริ่มฟื้นฟูดีขึ้น ท่านจะได้เจอยาดีหรือหมอดีนะครับ ส่วนท่านที่เคยเจ็บป่วยทางใจ สิ่งที่รบกวนจิตใจก็จะเริ่มคลายออกไป ทำให้ท่านได้คลายทุกข์วิตกกังวลลงได้บ้างนะครับ แล้วก็มาถึงแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำราศีธนูกันบ้างนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ไพ่ Three of Cups Queen of Pentacles และ Knight of Cups นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้ผ่อนคลายกับชีวิตลงบ้าง ท่านมีเกณฑ์จะได้พบปะเพื่อนฝูง หรือมีการเข้าสังคมใหม่ๆ และอาจจะได้รับข่าวดี อาจจะเป็นของขวัญหรือของฝากจากเพื่อนฝูงหรือคนรู้จัก ท่านจะมีความหวังหรือแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการสร้างอนาคต ทั้งในด้านการงานการเงิน ท่านมีเกณฑ์ที่ผลงานจะเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คนในสังคมรอบตัว และมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับ แต่จะเป็นความสำเร็จที่มาแบบช้าๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป ท่านที่ว่างงานหรือรองานอยู่ ก็มีโอกาสจะก้าวหน้าในสายงานอาชีพที่ทำอยู่ ท่านจึงควรพัฒนาทักษะที่มีอยู่ด้วย ก็จะส่งผลดีต่ออนาคตของตัวท่านเองนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินการทอง ท่านยังคงต้องระมัดระวังการใช้เงินตามใจของตัวเอง ในเรื่องของความรักนั้น คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรัก และพัฒนาต่อยอดจนถึงขั้นคบหาดูใจกันได้นะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงเปิดแล้ว ราหูก็ย้ายออกแล้ว ขอให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และโชคดีมีชัยตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ